ช่วงที่หนึ่ง แขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับชีวิตของอสสท่านหนึ่งนะครับซึ่ง เรียกได้ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยของหนึ่งวันเนี่ย ท่านมีจิตอาสาในการเป็นอสสทั้งชีวิตและจิตใจครับ แน่นอนครับวันนี้ท่านที่ผมพูดถึงนั่งอยู่ทางด้าน ซ้ายมือผมนะครับท่านเป็นประธานอสสเขตสวนหลวงครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านดอกเตอรนะครับ คือด้วยกับจิตอาสาของเราเนี่ย ผมเองอะผมรู้สึกภูมิใจที่ว่าไม่ใช่ผมคนเดียว ผมมีเพื่อนอีกมากมายที่มีใจจิตใจเดียวกันที่รักงานอาสาตรงนี้ครับผม แล้วก็เป็นความผูกพันกับประชาชน อาสาแต่ละท่านเนี่ยมีหลายหมวก แต่งานอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยครับ มันมีความผูกพันกับชุมชนมากๆ กับตัวผมเองมากๆ เพราะเราจะต้องดูแลเขาเนี่ยตั้งแต่ตั้งครรภ์ ยันคลอด คลอดเสร็จดูแลเขาไปถึงอีกหกปี แต่จากหกปีเนี่ยความผูกพันของเด็กเหล่านั้นเนี่ยจะผูกพันกับเราแล้วเราต้องไปดูแล ผู้สูงอายุคนเจ็บป่วยคนติดเตียง คือทั้งหมดนะครับ เราต้องห่วงเรื่องไข้เลือดออกโรคทุกอย่างเนี่ยเราต้องดูแลหมด อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมเนี่ยทำงานกันเหนื่อยมาก แต่ว่าเราเนี่ยทุ่มเท เพราะว่าเราต้องการให้โควิดเนี่ยหมดไปจากประเทศไทยเรา ก็ตรงนี้ครับพวกเราถึงทำกันได้
พี่เป็นอสสมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ครับก็ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้ววันที่ผมไปรับเข็มอสสครบ ยี่สิบ ปีเนี่ยวันที่แผ่นดินไหวพอดีเลย วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก
รับปุ๊บแผ่นดินไหวเลย
วันนั้นผมถือศีลอด ผมก็เลยไม่ได้ทานอาหารกับเขาพอผมรับเสร็จผมก็เลยลงกลับบ้านก่อน
ครับ
ก็มาเจอกลางทางครับน้องบอกว่าพี่ รถยางแตก พอลงไปดูแล้วไม่ใช่ครับ แต่ว่าเราเห็นตึกน้ำก็ฉอกลงมาเลยรู้ว่าแผ่นดินไหว
อ๋อแผ่นดินไหวนะครับ
ครับผม
ถามจริงๆพี่ ยี่สิบเอ็ด ปีที่พี่เป็นอสสมาเนี่ยนะครับแล้ว อยู่กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญเมื่อกี้พี่บอกว่าเราอยู่กับเขาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะคลอด
ใช่ครับ
มีไหม ปัจจุบันเนี่ยน้องๆที่พี่อยู่หรือว่ามีส่วนในการคลอดของเขาเนี่ย ยังพบปะกันอยู่
ผมมีหลายครอบครัวนะครับ แบบว่า เจ็บท้องวิ่งมาหาผม แล้วก็ผมก็พาส่งโรงพยาบาล เจ็บท้องผมเรียนรถพยาบาล เจ็บท้องพ่อไม่มีตังค์จะเอามีดผ่าท้องเอาลูกออก ผมบอกไม่ได้ ผมก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเป็นฝาแฝด แล้วก็เป็นแฝดหญิงกับแฝดชายด้วยตอนนี้โตแล้วครับ แต่มันก็เลยแบบว่ามีความผูกพันกับ คำว่าอาสาสมัครตรงนี้ครับผม
แล้วแล้วตอนโตนี่ยังเจอกันอยู่ไหม
เจอครับเจอครับแล้วก็รุ่นต่อรุ่นนะครับคือเราดูแลเขาตั้งแต่ตั้งครรภ์ จนยี่สิบปีเนี่ยจนคนนั้นอ่ะเขาขึ้นมาจนมีครอบครัวแล้วก็มีลูกมันก็เลยเป็นความผูกพันคืออาสาทุกอย่างเนี่ย ถ้าความผูกพันเนี่ยของคำว่าอสสเนี่ยมันจะใกล้ชิดผูกพันกับชุมชนใกล้ชิดกับประชาชนมากครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วนี่นี่ถึงได้เรียกได้ว่าเป็นจิตวิญญาณของของพี่สุนทรเลย
ครับ
นะครับแล้ว นอกจากที่พี่เป็นอสสแล้วเนี่ยแน่นอนเลยผมเห็นอสสหลายๆหลายๆคนเขาก็สวมหมวกหลายใบ
ใช่ครับ
นะครับของพี่มีไหม
ผมว่าเป็นประธานชมรมคนช่วยคนด้วย
คนช่วยคน
ครับผมคือเราช่วยเหลือหมดเลยนะครับไม่ว่าใครจะเดือดร้อนเราเข้าไปช่วยเขาเราจะมีกลุ่มของเราเข้ามาช่วยตรงนี้แล้วก็เป็นประธาน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขตสวนหลวง แล้วก็เป็น คณะกรรมการเป็นของอปพล คือทุกอย่างอ่ะผมจะอยู่ในนี้คือ คนที่มีจิตอาสาจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดนะครับ
เรียกได้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่สามารถทำงานไม่ว่าจะเป็นอสสอพม
อปพล
ชมรมคนช่วยคนอปพร
ครับ
พี่แบ่งเวลายังไงฮะ
คือในในตัวผมเนี่ยจะมีเสื้ออยู่ถ้ามีเหตุปุ๊บเนี่ยผมจะต้องฟ้าเสื้อนี้ลงอย่างมีเหตุไฟไหม้ปุ๊บผมต้องฟ้าเสื้ออปพลลงแล้วเพื่อให้หน่วยงานเขารู้ว่าเราคือใคร คือเราเปิดตัวตนว่าเราคือใครเราเข้าไปเรามีความสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างเราไปเจอคนพิการคนอะไรปุ๊บเราก็ใส่เสื้อของอพม เข้าลงไปช่วยเขาอย่างของผมก็จะมีเสื้อของคนช่วยคนเนี่ยเราไปเจอคนพิการคนที่เขาเดือดร้อนมาปุ๊บเราก็ลงไปปุ๊บเราก็ support ของเราไปเราจะมีกลุ่ม ด้วยการหาเงินมาด้วยการขอบริจาคพวกขวดพลาสติกขวดแก้วขวดอะไรที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยตอนนี้ผมมีเงินเหลืออยู่นะครับเพิ่งจะเบิกออกไปช่วยเหลือกับเด็กกำพร้าแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือแสนห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ด้วยกับการขายขวดก็หลายๆที่เนี่ย เขาเก็บไว้ผมเราไม่กล้าขอตังค์ใครแต่ว่าของที่เขาทิ้งแต่มันมีมูลค่าแล้วผมสร้างบ้านไปแล้วไม่รู้กี่หลังผมจำไม่ได้
จากขวดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
พี่พูดเป็นเล่นอ่ะ
จริงๆครับ เพราะว่าเรามีโครงการ ขอไม้เก่าเพื่อบ้านหลังใหม่ ก็จะมีที่บริษัท เอ็ม แพ็ค นะครับอยู่ในซอย กรุงเทพกรีฑาสามสิบสามเนี่ยให้แผ่นเรียบมาผมมาสองร้อยแผ่นหนาสิบมิล เราก็เอาเอาไปสร้างบ้านแล้วก็มีคนที่บริจาคพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะมีบ้านเช่าบ้านอะไรเยอะต่อไปเขาจะทำตึกเขาต้องการที่จะเอาบ้านเก่าทิ้ง เขาก็บริจาคให้ทุกอย่างเลยแล้วเราก็ไปสร้างบ้านให้กับเด็กกำพร้าให้กับคนพิการผู้ประสบภัย ตรงนี้ครับ
เรียกได้ว่า สิ่งที่ไม่มีค่าสำหรับคุณ
ครับ
แต่สามารถมีค่ากับพี่น้องได้อีกหลายๆร้อยคน
ใช่ครับ อย่างผู้ประสบภัยเนี่ยอย่างมีไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยผมจะต้องไปละห้าพัน ถ้าเขาไหลหลังปุ๊บแล้วก็ ผมจะมีเครือข่ายกันอะเข้ารวมกันเข้ามาช่วยกันเป็นก้อนอย่างที่ไปที่หนองจอกเมื่อครั้งก่อนก็ได้เกือบสามหมื่น
ครับ
ที่รวมกันไปปุ๊บแล้วไปลงเลยก็เกือบสามหมื่นครับผมของผมหนึ่งห้าพันละแล้วคนนู้นคนนี้เข้ามารวมกัน แล้วอย่างมัสยิดเนี่ยเขาก็รวมเข้าไปต่างหากอีก พอมัสยิดเขาจัดละหมาดวันศุกร์เขามีไฟไหม้ปุ๊บเขาก็ขอระดมทุนกันก็เอาไปช่วยกันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับทางเขตหนองจอกอ่ะท่านผู้ช่วยเขตหนองจอกพูดเลยบอกว่ากลุ่มของมุสลิมเนี่ยมาไวมาก
อืม
พอรู้ว่าปุ๊บนี่ กลุ่มมุสลิมรู้ปุ๊บก็จะไปช่วยกันเลยครับจะประสานงานแล้วก็ร่วมกันไปเลย คืออย่างน้อยปุ๊บเนี่ยไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนแล้วก็สนับสนุนกันเข้าไป
สิ่งผู้คนที่เราช่วยเนี่ยเป็นต้องเป็นเฉพาะมุสลิมไหม
ไม่ใช่ครับ บ้าน มันมีอยู่หลังนึงนะครับคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีเลี้ยงป้าเก้า เก้าสิบแปดปีแล้วเลี้ยงหลานอีก ถูกไล่ที่ แล้วก็มีเพื่อนโทรมาบอกว่าช่วยไหมบอกเขาเป็นมนุษย์เหมือนผมไหม เขาเป็นมนุษย์เหมือนผมผมต้องช่วยเขาหมดผมก็ไปสร้างบ้านให้ก็ท่านอิหมัมที่ ในซอยมิตรภาพนะครับ ให้หลังคา หลายๆคนให้ข้างฝาผมให้กระดานเพื่อนให้ตะปูทุกอย่างนะครับมารวมปุ๊บเสร็จแล้วก็ ที่เนี่ยเขาไม่มีแล้วก็นิคนหนึ่งเขาบอกเขาเช่าไว้เดือนละแปดร้อยผมขอเช่าต่อแต่ทุกวันนี้คุณยายแกยังอยู่
โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า นี่คือสิ่งที่พี่สุนทรก็ทำนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกัน
เขาเป็นมนุษย์
ขอให้เป็นมนุษย์ ถ้ามีความเดือดร้อน
ใช่ครับ
แล้วทางกลุ่มของพี่สุนทรทราบ
ครับ
พร้อมช่วยนะครับ
ผมไปช่วยหมดนะทางบางคอแหลมทางไหนไหนก็อย่างบูโนะก็ลงไปช่วยกันเชียงใหม่น้ำท่วมเชียงรายเราก็ช่วยกันตัวผมไม่ได้ไปแต่ผมจะหาอุปกรณ์ส่งเข้าไปอย่างที่ตึกถล่ม ผมก็ไปทำข้าวไข่เจียว
ครับ
กับสภาเครือข่ายของสำนักจุฬาราชมนตรีครับผมก็ใช้ข้าวไข่เจียวเนี่ยครับเพราะพี่น้องเราเนี่ยเดือดร้อนกันแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมีครัวพระราชทานมีครัวของร่วมกตัญญูของคุณบุ๋มของคุณกัน
ถามจริง ทีมพี่มีกี่คนฮะ
ประมาณรวมกันสามสามศาสนาครับพุทธคริสต์อิสลาม
ครับ ครับ
จะมีคริสต์อยู่หกคนแล้วก็เป็นพุทธก็เป็นมุสลิม
ครับ
คือตรงไหนก็ได้ เขาเป็นมนุษย์เราต้องช่วย
โหนี่ท่านผู้ชมครับนี่เรียกได้ว่าพหุเลยนะ
ครับ
รวมพุทธคริสต์อิสลามเข้ามาไว้
ใช่ อิสลาม ใช่
รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ที่เขาตกทุกข์ได้ยากครับ
ใช่ครับจะทำงานกัน ใช่ครับ ตรงนี้แบบ คือเราไม่รู้เราจะตายวันไหนใช่ไหมครับแล้วตายไปเราก็อะไรไปไม่ได้แต่ผลบุญที่เราทำเนี่ยมันติดตัวเราไปไอ้ตรงนี้แหละครับคือศาสนาก็สอนผมว่า มนุษย์ผู้ซึ่งบำเพ็ญประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาคนนั้นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์ เราก็อยากจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ เราก็เลยต้อง ทำตรงนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าถ้ากล้องนะครับสามารถโคลสมาได้นะครับจะเห็นที่ที่ตาของพี่เขา เนี่ย
ครับ
เขาเริ่มมีน้ำตาคลอนะครับนี่คือสิ่งที่เขาทำจากก้นบึ้งของของหัวใจของเขานะครับโดยที่ขอให้
ใช่ครับ
คุณ เป็นมนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมุสลิม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พี่เขาช่วยหมด
แม้แต่ทั้งหมาแมวผมก็ช่วยนะครับคือ เขาบอกว่า มุสลิมกับสุนัขไม่ถูกแล้วไม่ใช่ ศาสนาไม่ได้สอนแบบนั้นเลยครับคือผมผ่านเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เนี่ยมันจะมีหมาจรจัดอยู่เนี่ยแล้วมัน ผอมแล้วมันท้องอยู่อ่ะผมกลับจากตลาดเนี่ยครั้งแรกผมเอาอาหารไปให้อ่ะ ทั้งเห่าทั้งจะกัด พอครั้งที่สองมันก็เริ่มไม่เห่าแล้วพอครั้งที่สามมายืนคอยครับ แล้ววันไหนที่ผมขับรถผ่านแล้วผมไม่มีให้นะมันจะมองตามเนี่ยผมจะสงสารมาก ผมก็เลยต้องให้ตลอดเพราะว่าศาสนานะสอนบอกว่าการช่วยเหลือแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยเขาจะได้เข้าสวรรค์
วันนี้นะครับ เราได้ ได้เป็นความรู้ใหม่อีกหนึ่งเรื่องเพราะหลายๆคนเนี่ย
ครับผม
มีความคิด
ครับ
ว่ามุสลิมไม่ถูกกับสุนัข
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ
เพราะมุสลิมเลี้ยงได้ครับเลี้ยงไว้ตามไร่ตามสวนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ให้มาเลี้ยงในบ้านเพื่อเขาไปเลีย ภาชนะของเราเนี่ยเพราะว่าน้ำลายของเขาเนี่ยมันจะมีเชื้อโรค ที่ว่า ใช้อะไรข้ามได้นอกจากน้ำดิน เราต้องใช้น้ำดินล้างแล้วก็น้ำสะอาดเลยครับเจ็ดน้ำเพื่อจะล้างเขาเลยไม่เลี้ยงสุนัขไว้ในบ้านมุสลิมเนี่ยจะเลี้ยงไว้แบบไว้ตามสวนเฝ้าสวนเฝ้าสัตว์อะไรตรงนี้ครับผม เลี้ยงได้ครับ
นี่นี่ นี่ถ้าถ้ากล้องเห็นนะครับตอนนี้พี่เขา ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับตรงนี้
คือ เขาว่าเขาก็มีชีวิตนะครับ แต่เขาอดเนี่ยเรา เราให้เขาเนี่ยพอเวลาปุ๊บรุ่นนี้โตปุ๊บเนี่ยเขาเห็นรถผมมาเนี่ยเขาจะกระติกหางแล้ว เราก็เลยบอกกับภรรยาว่าเออนะทำบุญไปนะทั้งคนทั้งทั้งสัตว์เนี่ยเขาก็มีชีวิตเหมือนเราแล้วนกที่บ้านผมเนี่ยผมไม่เคยเลี้ยงแบบ ผมจะเอากล้วยไปแขวนไว้ทั้งกระรอกทั้งอะไรอย่างเขาจะมาวันไหนถ้าผมไม่มีกล้วยเขาก็จะมาร้องกันผมก็ต้องวิ่งออกไปซื้อกล้วยมาแขวนไว้ที่ต้นไม้ให้เขากินกัน
ทั้งมนุษย์
ทั้งสัตว์
ทั้งสัตว์
ครับผม
นะครับ พี่สุนทรดูแลหมด
ครับผม เพราะว่าความสุข การที่ได้ช่วยเหลือ ตรงนี้ครับการที่เราเป็นผู้ให้เราจะมีความสุขครับ
สุดท้ายแล้วครับพี่ ทางรายการเราเนี่ยนะครับมีหลายครั้งที่ที่มีผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วเขาเจอลักษณะ ผู้ใจดีผมเรียกว่าผู้ใจดีแบบพี่แล้วกันนะครับถ้าเขาจะติดต่อพี่ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม เบอร์ผมครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ถ้าเฟซผมผมใช้ชื่อสุนทรแย้มพายครับผม ประธานคนใช้คนครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ย้ำเลยนะครับว่า สิ่งที่วันนี้พี่สุนทรพูดมา นี่คือสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของพี่เขา แล้วที่สำคัญครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ขอให้มีชีวิต ที่ตกทุกข์ได้ยาก พี่สุนทรช่วยหมด
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่สุนทรมากนะครับที่ ที่ เป็นเหมือนฮีโร่หรือเป็นเหมือนซูเปอร์แมนใน
ครับ
ในชีวิตจริง
ครับผม
ของมนุษย์อีกหลายๆท่านที่เขาเดือดร้อนนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ